พบกันต่อในรายการ RRL TV ครับ พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาหาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย ลูกสบายแม่กับพ่อก็ชื่นใจ พระราชดำรัสเสด็จพ่อรอห้า ติดข้างฝาไว้บนหัวนอนลูกปลูกจิตสำนึกได้ดีนักแล RRL TV ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ห่างหายไปนาน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ ประวัติศาลเจ้าแม่งูจงอางกันครับ ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก กับตำนานอาถรรพ์ในตอนสร้างถนนพระรามสอง ประวัติศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก ที่ถนนพระรามสองข้างคลินิกเมโกะ ซึ่งการสร้างถนนในขณะนั้น ได้ไปทับครอบครัวของเจ้าแม่งูจงอาง จนเสียชีวิตทั้งหมด ปัจจุบัน ประชาชนไทยส่วนใหญ่ ก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของการไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆ อาทิเช่น ศาลย่านาคพระโขนง ศาลเจ้าแม่ตะเคียนเงิน ตะเคียนทอง ฟอสซิลไม้ตะเคียนทองให้ลาภ รูปปั้นพุ่มพวงดวงจันทร์ ศาลเจ้าพ่อทองคำ ตำนานอาถรรพ์เจ้าแม่งูจงอางและลูกที่ศาลมีประชาชนทั่วไปไปกราบไหว้จำนวนมากนั่นก็คือศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกถนนพระรามสองซอยสี่สิบแปดเขตบางขุนเทียน ถือเป็นศาลที่มีคนเดินทางเข้ามาขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก และเมื่อไม่นานที่ผ่านมา มีข่าวอาถรรพ์เปิบงูเห่าตายสามศพ ส่งผลให้ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก ได้รับความสนใจเป็นพิเศษอย่างมาก ศาลเจ้าแม่งูจงอางนั้น ตั้งอยู่บนถนนพระรามสองซอยสี่สิบแปดหรือข้างคลินิกเมโกะที่เปิดใหม่นั่นเอง ซึ่งนางสมหมายงามละไม้ ผู้ดูแลศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกเล่าว่า ตามประวัติกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ศาลเจ้าแม่งูแห่งนี้ มีการพูดต่อๆกันมา จากการเริ่มทำถนนพระรามสองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ที่ยังไม่เสร็จนั่นเอง ในเหตุการณ์หนึ่งในนั้น ในขณะที่ทำถนนมาถึงหลักกิโลเมตรที่ ห้าถึงหก ได้เกิดอาเพศขึ้น โดยมีอยู่วันหนึ่ง คนงานหลับไปแล้วฝันว่า เจ้าแม่จงอาง มาเข้าฝัน โดยขอเวลาเจ็ดวัน เนื่องจากตอนนี้กำลังท้องแก่ ถ้ายังไง ขอให้คลอดลูกก่อนแล้วจะย้ายไปที่อื่นให้อย่าเพิ่งทำถนน เมื่อคนงานฝันเช่นนั้น ก็ตกใจสะดุ้งขึ้นมา แล้วนำเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้หัวหน้าคนงานฟัง หัวหน้าคนงานก็บอกปัดไปว่า ก็คงเป็นแค่ความฝัน ใช้ชีวิตในปัจจุบันเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนั้น ให้ดีกว่าไหม มันเป็นเรื่องธรรมดา คงไม่มีอะไร วิศวกรหัวหน้างานคนนี้ ได้สั่งให้คนงานทำงานต่อไป ระหว่างที่คนงานกำลังขับรถเพื่อเกลี่ยดินอยู่นั้น ได้ถอยรถไปทับครอบครัวของเจ้าแม่งู จนตายเสียทั้งหมด เมื่อคนงานรู้ว่าถอยรถไปทับครอบครัวเจ้าแม่งู ก็เกิดตกใจ จึงขับรถกลับบ้าน ระหว่างถอยอยู่นั้น ไม่รู้ถอยอย่างไร คนงานนี้ก็เกิดถอยไปทับครอบครัวของตัวเองเสียชีวิตทั้งหมด เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เขาตกใจ แล้วเสียสติหายไปไหนไม่รู้ ไม่มีใครทราบต่อมา จนเมื่อเวลาผ่านไป บริเวณนั้นก็เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ จนวันหนึ่ง มีชาวบ้านได้ไปเชิญพราหมณ์มาทำพิธี เพื่อสื่อกับดวงวิญญาณของเจ้าแม่งู แล้วมีการถามว่า ทำไมท่านถึงโกรธแค้นมาเอาชีวิตผู้คนที่ผ่านไปมาแถวนี้ เมื่อตั้งคำถาม เจ้าแม่งูก็ให้คำตอบกลับมาว่า เราโกรธแค้นเพราะทำให้ครอบครัวของเราเสียชีวิตทั้งหมด แม้กระทั่งลูกน้อยในไส้ของเรา เพราะก่อนหน้านั้น เราก็ได้ไปเข้าฝันบอกแล้ว แต่ไม่มีใครฟัง เราจึงต้องเอาชีวิตผู้คนให้มากกว่าที่เราเสียไป การสื่อสารในครั้งนั้นจึงถามต่ออีกว่า แล้วจะให้ทำอย่างไร ท่านถึงจะหายโกรธแค้นกับสิ่งที่สูญเสีย เจ้าแม่งูจงอางตอบว่า งั้นก็ให้สร้างศาลให้อยู่บริเวณที่เราเสียชีวิต หากสร้างศาลให้แล้ว เราก็จะไม่ทำร้ายใครอีก แต่เราจะช่วยเหลือผู้คน เพื่อบำเพ็ญตนต่อไป ดังนั้น ชาวบ้านจึงพากันตั้งศาลเจ้าแม่งูแห่งนี้ เป็นศาลไม้เพียงตาขึ้น จากนั้น ประชาชนที่เดินผ่านไปมาในย่านนี้ ต่างเห็นว่า มีศาลเจ้าแม่งูเป็นไม้เล็กๆ ก็ได้เข้ามากราบไหว้กัน จนมีผู้คนเดินทางมาขอพร แล้วก็สำลิดผล และได้เกิดการพูดคุยต่อๆกันไป ทำให้ผู้คนเดินทางมากราบไหว้มากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนมากราบไหว้กันมากๆ ทำให้สถานที่คับแคบ ผู้คนที่มาเดินไหว้ก็ได้เดินทางกลับกันหมด แต่เหลือธูปที่ยังไม่ดับ ประกอบกับลมที่แรง จึงทำให้ธูปเกิดไฟลุกไหม้ศาลเจ้าแม่ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกอย่างมาก ไฟที่ลุกอยู่นั้น ไหม้ป่าแถบนี้เป็นบริเวณกว้าง แต่เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ ศาลเจ้าแม่งู กลับไม่มีรอยไหม้แม้แต่นิดเดียว หลายคนจึงเชื่อว่า เกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ต่อมา มีการขยายถนนพระรามสองเป็นสองเลน ทำให้ต้องย้ายศาลเจ้าแม่งูพระรามสอง ครั้งนั้น วิญญาณเจ้าแม่งูไปเข้าฝันน้องเจ้าของที่ดิน ที่เป็นเจ้าของปัจจุบันว่า ตอนนี้เขากำลังจะมาทำถนน จึงเกิดความเดือดร้อนเรื่องที่อยู่ เห็นว่าที่ดินบริเวณนี้ยังว่างอยู่ อยากจะขอให้สร้างศาลได้ไหม วันรุ่งขึ้น น้องสาวเจ้าของที่ ได้เล่าเรื่องที่ตัวเองฝันให้ครอบครัวฟัง เจ้าของที่ดินคิดว่า หากเป็นไปอย่างความฝันจริงๆ ก็จะสร้างศาลให้ตามกำลังเงินนั้น ฉะนั้น พอเริ่มสร้างศาลแห่งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระหว่างที่ลงมือสร้าง ไม่รู้เกิดสิ่งมหัศจรรย์อะไร มีผู้คนมากราบไหว้เจ้าแม่งูเป็นจำนวนมาก ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาบนบานแล้วก็เกิดประสบผลสำเร็จรุ่งเรืองกัน ตรงศาลนี้ ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องทำอย่างไร แต่คนที่มากราบไหว้ต่างมาด้วยใจ ต่างมาด้วยความศรัทธา ที่ศาลแห่งนี้ไม่มีร่างทรงใดๆทั้งสิ้น คนที่สำเร็จ จะเอาไข่ไก่และไข่เป็ด เอาหมู ชุดไทยบายสี แล้วก็ภาพยนตร์ อยู่ที่กำลังทรัพย์ของแต่ละคน ท่านเองก็ไม่ได้กะเกณฑ์อะไร คนที่อยู่นั่นเป็นเวลานานหลายสิบปี เห็นคนมาบนบานมาก ก็ต่างสำเร็จ ท่านก็ช่วยเหลือกับทุกคน ส่วนเงินที่บริจาคที่ประชาชนมาบริจาคกันไว้ เจ้าของที่ก็จะเก็บไว้เพื่อบูรณะศาลเจ้าแม่งูต่อไป ในวันนี้บริเวณแห่งนั้นก็ยังมีงูอยู่อีกมากมาย ทุกวันนี้จึงต้องนำอาหารไปวางไว้ให้งูกินเป็นประจำ นายสมหมายผู้ให้ข้อมูลได้กล่าว ศาลเจ้าแม่งูถนนพระรามสอง เชื่อไว้ไม่เป็นเรื่องเสียหาย แต่ก่อนนั้นบริเวณถนนพระรามสองนั้น เป็นที่ก่อสร้างที่มีงูเห่าชุกชุมมาก ระหว่างการก่อสร้างมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับคนงานก่อสร้าง อันมีเหตุมาจากงูมากมาย ซึ่งเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องรับฟังอย่างมีเหตุผล เพราะตรงนี้อาจเป็นไปได้ ในเรื่องของแรงอาฆาตที่มีการรื้อสิ่งของใด ที่มีเจ้าที่สิงสถิตอยู่ โดยไม่ได้บวงสรวงเพื่อเป็นการขออนุญาต ก็อาจเกิดปัญหา เช่นเดียวกับการก่อสร้างถนนพระรามสอง ต้องทำพิธีกราบไหว้ขอให้ไม่โกงกินกัน ถึงจะได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นี่ก็เป็นเรื่องราวเพียงบางมุม ท่านผู้ชมอาจจะรับฟังแล้วนำไปพิจารณาว่าจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับ RRL TV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ ขอให้คนนอนหลับฝันดี ใช้ชีวิตอย่างมีสติ RRL TV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ